สวัสดียามเช้าจ้า อำเภอใดจังหวัดใดฝนตกมาบอกให้ฟังหน่อยเด้อ มื้อวานนี้ฮ้อนคักฮ้อนแน่ มาเบิ่งเรดาร์ตรวจฝนของอีสานตอนบนและอีสานตอนล่างเนาะ กี่รายงานทั้งสองอันเลย เพราะว่าพ้อฝนที่อำเภอบางอำเภอบางพื้นที่ มาเบิ่งที่อีสานตอนบนตรวจเวลา 6:45 นาทีจ้า ตรวจพบกลุ่มฝนธรรมดากำลังปานกลางถึงหนัก กลุ่มฝนปกคลุมบางพื้นที่ ได้แก่อำเภอนาเชือก อำเภอยางสีสุราษฎร์ จังหวัดมหาสารคาม อำเภอจอมพระ อำเภอเมืองสุรินทร์ อำเภอขวาวศรีนรินทร์ อำเภอศรีขอรภูมิ อำเภอสำโรงทาบ อำเภอลำดวน อำเภอศรีนรงค์ อำเภอปราสาท อำเภอสังขละ จังหวัดสุรินทร์ อำเภอสตึก อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ หมายเลข 2 ตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนัก กลุ่มฝนลดลง ปกคลุมพื้นที่อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ต่อกันที่อีสานตอนล่างเนาะ ตรวจเวลา 6:45 นาที กลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตอำเภอชุมพลบุรี อำเภอเขาศรีนรินทร์ อำเภอท่าตูม อำเภอจอมพระ อำเภอลำดวน อำเภอสังขะ อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ อำเภอห้วยราช อำเภอกระสัง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ และกับประเทศกัมพูชาจ้า กลุ่มฝนปานกลางนี้อยู่ในเขตอำเภอนาเชือก อำเภอยางสีสุราษฎร์ จังหวัดมหาสารคาม และก็กัมพูชา กลุ่มฝนหนักยังอยู่ในเขตกัมพูชาอยู่เนาะ จังใดก็สิอัปเดตเรื่อยๆ สำหรับเรดาร์ภาคอีสานของเฮา คลิปนี้กี่ขอลาไปก่อนจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย